จ๊ะเอ๋ลูกจ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ลูกโอ้จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เออเก่งลูกเก่ง หนูเก่งลูก หนูเก่งนะหนูเก่ง
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง กบตรงกบลูกตรงกบ
เก่งนะ
นี่ตรงนี้ ไม่ใช่อย่างนั้น ผิดวิธี ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ ไม่ต้องเหยียบ ไม่ต้องเหยียบ